เราจะใช้ Casio รุ่น FX 5800P ครับแก้สมการ 1 ตัวแปรสำหรับ1ดีกรีแล้วก็2ดีกรีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทำยังไงครับมาเริ่มจากตรงนี้ครับพี่ให้สมการแก้สมการ 2x บวก1เท่ากับ5นะครับเราเริ่มจากพิมพ์เลข2ก่อนนะครับแล้ว x เนี่ยให้กด alpha แล้วก็ x ตรงเลข0นะครับบวก1ธรรมดาครับแล้วเท่ากับ alpha แล้วก็ตรง RCL ตรงนี้นะครับใช้เท่ากับนี้นะครับแล้วก็เท่ากับ5ทีนี้ จะ solve เรากด solve ตรงนี้ได้เลยครับขวาบนนะครับทีนี้ให้เราใส่ initial condition เข้าไปนะครับ initial condition ตรงนี้พี่ใส่เป็น1นะครับแล้วกด exe เข้าไปแล้วก็กด solve อีกทีจะได้คำตอบออกมาว่า x เท่ากับ2นะครับอันนี้สมการแบบง่ายๆเห็นไหมก็สามารถแก้ได้ทีนี้ลองไปดูสมการกำลัง2มั้งครับเราใส่ x กำลัง2ครับบวกกับ 3x ครับเหมือนเดิมครับกด x ลบกับ6ครับแล้วกดเท่ากับตัวเดิมครับ RCL แล้วก็0ทีนี้ให้กด solve ครับ กด solve เข้าไปตรงนี้ครับทีนี้เราใส่ค่าเริ่มต้นครับเหมือนเดิมครับเราใส่อันนี้เป็น2เข้าไปก่อนแล้วกด exe เข้ามาแล้วกด solve อีกทีหนึ่งครับจะได้คำตอบที่เป็นค่าบวกเนี่ย 1.37 แต่คำตอบของ quadratic ตัวเนี้ยพหุนามกำลัง2เนี่ยต้องมี2คำตอบถูกไหมครับอีกอันนึงคิดว่าน่าจะเป็นลบลองใส่ลบ10เข้าไปเป็นค่าเริ่มต้นครับแล้วเรากด solve เข้าไปอีกทีหนึ่งจะได้คำตอบมาได้ลบ 4.37 นะครับอันนี้คือการใช้เครื่องคิดเลขรุ่นนี้นะครับในการแก้สมการสำหรับตัวแปรเดี่ยวนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราทำโจทย์ได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับ Casio FX 5800P นะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ